อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้วผมว่าจ้อยอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้รุ่นสร้างโรงเรียนเจริญก้าวหน้านะ ก้าวมั่งก้าวมีนะทรัพย์สินเงินทองนี่เป็นสมเด็จเก้าชั้นนะอ้วนๆนะในลักษณะดีอ้วนๆเลยพระอ้วนๆเลย นะฮะนี่พระอ้วนๆเลย เดี๋ยวซูมให้ดูครับ พระอ้วนๆนะพระอ้วนๆเลยอ่า ด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อจ้อยนั่งเต็มองค์ แล้วก็มีเก้าหกตัวนะเก้าห้าตัวห้าตัวผู้ผิดนะฮะ สวยงามเป็นเนื้อผงนะฮะนี่ด้านหน้าเป็นสมเด็จเก้าชั้นนะหูใบสีนะครับโอ้โห อ้วนๆเลยนะ อืมสมเด็จดูโอ้โหสมบูรณ์นะครับ มีกล่องเดิมให้ด้วยนี่ มีกล่องเดิมให้ด้วยนะ มีกล่องเดิมให้ด้วยอ่าใครชอบก็ ใครชอบก็เดี๋ยวคลิกลิงก์ด้านล่างนะ มีลิงก์ด้านล่างที่ลิงก์เพิ่มเติมหรือว่า กดที่ลิงก์เพิ่มเติมหรือว่ากดแสดงความคิดเห็นมันก็จะขึ้นมานะ เดี๋ยวอ่านี่ก่อนแป๊บหนึ่ง ปึ๊บอ่าอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ กดเพิ่มเติมตรงนี้ปึ๊บมันก็จะขึ้นเลยลิงก์สินค้านี่ แล้วก็คลิกเพิ่มเพื่อนนะอ่าแล้วกดดูเพิ่มเติมนะ สะดวกทางไหน เฟซบุ๊ก หรือว่านี้ก็แคปมานะครับว่าเป็นองค์ไหน แต่ก็เป็นเข้าไปดูกดเข้าไปดูสินค้าก่อนว่ามันรหัสอะไรพ่อค้าเพราะพ่อค้าลงไว้หลายชิ้นอย่างเงี้ยก็แคปมาแคป รูปรหัสมานะฮะ เพราะบางอย่างของมันคล้ายๆกันนะ มันต้องมีรหัสอ่าไม่งั้นพ่อค้าจำไม่ได้เด้อ อ่าโอเค แล้วกดออกนะ หรือว่า ออกอีกทีนึงก่อนอ่าหรือว่าจะเป็นถ้างงก็แสดงความคิดเห็นก็จะปักหมุดไปให้นี่ก็กดเพิ่มเติมตรงนี้ก่อนดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ลิงก์สินค้าคลิกลิงก์เพิ่มเพื่อนก็เหมือนข้างบนแหละครับ แต่ว่าเผื่อใครไม่รู้นะอ่าโอเค อ่าใครชอบให้ดูรอบนึงนะ ใครยังเพิ่มเพื่อนไม่เป็นก็ นี่ รุ่นสร้างโรงเรียนนะมีกล่องเดิมๆกล่องกำมะหยี่เดิมๆนะครับอ่าโอเค พระสวยสมบูรณ์นะสวยสมบูรณ์ ไม่แพงด้วยนะหลักร้อยหลักร้อยเช่นเคยนะ พระน่าจะปีสามกว่าสี่กว่าแท้ทันนะอย่างเงี้ยแท้ทันยุคด้วยครับมีมีลงหนังสือนะแต่เราไม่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  จำปีไม่ได้นะพระ โอเคหลักร้อยเอาหลักร้อยครับหลักร้อยเช่นเคยใครชอบก็กด subscribe กดไลค์ไว้นะมันก็จะเด้งขึ้นหน้าฟีดท่าน คือกดไว้ไม่ชอบก็ผ่านได้นะเออไม่ชอบก็ผ่านได้ โอเคครับไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ